สวัสดีครับ Uncle Man นะครับ อันนี้จะไปเล่นไพ่แบบว่าตามใจท่านเลยกันนะให้ผู้ชมสับเลยสับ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 อยากจะสับยังไงก็สับอยากจะยังไงก็นะแล้วบอกให้ผู้ชมแบ่งไพ่ออกเป็นสองกองไปเป็นสี่กองนะครับอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะสี่กองเลย สี่กอง อ่ะสี่กองเนี่ย ถามผู้ชมว่าชอบกองไหน ชอบกองไหนเนี่ยผู้ชมบอกว่าชอบกองนี้เราก็เอากองนี้มานะครับกองนี้มา ให้ผู้ชมเลยให้ผู้ชมไปเลยให้เอา ให้ผู้ชมไปเลยแล้วก็บอกให้ผู้ชมลงไพ่ไปนี้ กองหนึ่ง ใบละกองใบละกองและที่เหลือก็ไว้ตรงนี้ นี่ผู้ชมทำเองนะโอเคแล้วมาเปิดดู ปึ้ง ปึ้ง มันเป็นคิงได้ยังไง <laughs> มันเป็นคิงได้ยังไง เห็นไหมไม่ยากอันนี้ไพ่ตามใจท่านเลยท่านไพ่จะตามใจท่านจริงๆก็คืออย่างนี้ เรา เอาไว้ในมืออย่างนี้นะครับเอาไว้ในมืออย่างนี้นะ แต่ว่า ตอนนี้ไม่มีผู้ชมก็เราก็ต้องเล่นเอง อย่างนี้เอาบอกว่าสับสับสับไพ่เลยคุณสับเลยอันนี้เอายื่นไพ่ทั้งหมดให้ผู้ชมเลยนะครับเราบอกว่าอ้าวทำให้เป็นสี่กอง อย่างนี้ขณะที่เขาทำอ่ะ ขณะที่เขาทำอยู่นะครับสี่กองเนี่ย โอเค เราก็ พามนี้อยู่นะพามตรงนี้อยู่นี่ ตัวนี้โอเคแล้วก็บอกเอาเลยเอาเลยมือของเราก็ธรรมดาธรรมดาเอาทำสี่กองเสร็จแล้วเอาชอบเอากองไหนบอกมา เอากองนี้ใช่ไหมโอเคแล้วก็หยิบกองนี้ให้เขาเลย พร้อมกับปล่อยสี่ตัวนี้ลงไป โอเค อยู่ในมืออย่างนี้เอากองนี้เหรอสมมติว่าเอากองไหนกองนี้เอากองนี้เราก็หยิบขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ให้เข้าไป บอกว่า เอาลงนี้ใบหนึ่งเอาลงกองนี้ใบหนึ่งเอาลงกองนี้ใบหนึ่งที่เหลือลงกองลงตรงนี้เลย แค่นั้นแหละ มันจะลงล็อกพอดีพอดีเลยโอเคนี่ เห็นไหม ง่ายๆนะอย่างนี้ไพ่ตามใจท่านโอเค